สวัสดีครับ ชาว Magic Hour Tarot นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ชื่อ Nesh นะครับ Nesh เป็นคนอ่านไพ่ในช่อง Magic Hour Tarot วันนี้เรามาอยู่กันในธีมหัวข้อ เป็นคลิป Random นะครับ ซึ่งเราจะ channel พลังงาน Collective จากจักรวาล หรือว่าจาก Universe นะครับ ในสิ่งที่คุณเชื่อ และช่วงนี้ในคืนที่ Nesh อัดคืนนี้นะครับ เป็นคืนที่ มี Solar Eclipse นะครับ แล้วก็เป็นสุริยุปราคานะครับ บวกกับพลังงานของ New Moon หรือว่าพลังงานดวงจันทร์ใหม่ ซึ่งอยู่ในราศี Libra ซึ่งราศี Libra กับ New Moon นั่นหมายความว่า จะมีการ reset หรือมีการปรับตัวทางโหราศาสตร์ แล้วก็ทางพลังงานของจักรวาลในส่วนของความรักนะครับ ครั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่ต้องการ energy ใหม่ๆ ต้องการพลังงานใหม่ๆ ก็เตรียมทำสมาธิ meditate นะครับ แล้วก็รวมถึงเขียน journal เขียน manifestation นะครับ ถ้าใครชอบทำอะไรแบบนั้น และบวกกับพลังงาน solar eclipse ด้วยก็จะทวีแบบ ทวีความแบบ ทวีคูณความพลังงานมันจะ intense ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าใครชอบ manifestation นะครับ ใครชอบ journaling ใครชอบ meditate ก็แนะนำนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาฟังพลังงาน จาก collective นะครับ พลังงานข้อความ random จาก universe กันนะครับ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับพวกเรา และสำหรับใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ เนช เป็นคน channel พลังงาน เนชเป็นคนรับข้อความจาก God จาก Universe จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเชื่อนะครับ ไม่ว่าคุณจะนับถืออะไรก็แล้วแต่ เราต้อนรับตรงนั้นหมดและ เราอยากให้คุณทำสมาธิไปพร้อมๆกับเนชนะครับ แล้วเราจะมา channel พลังงานว่า ในส่วนของ หลัง เดือนนี้นะครับ หรือว่าในช่วงหลังจากคืน New Moon นี้นะครับ รวมถึงในช่วง Solar Eclipse สุริยุปราคาเนี่ย ที่มันเกิดพร้อมกันเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในทางความรักบ้างนะครับ แม้กระทั่งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูว่ามี energy อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง มี energy อะไรที่มัน shift มันเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้จะดูในส่วนของ astrology ก่อนนะครับ ในส่วนของโหราศาสตร์ก่อน zodiac sign แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะใช้ไพ่ oracle นะครับ แล้วก็ใช้ไพ่ tarot ในการขยายความ message จาก จากจักรวาลนะครับ เราสูดลมหายใจไปลึกๆพร้อมกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป random นะครับ ถ้าใคร ชื่นชอบตรงไหน หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคเราจะมาดูพลังงานกันนะครับสูดลมหายใจพร้อมๆกันนะครับ คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ ใครเชื่อเรื่องกอดเรื่องจักรวาลก็นึกถึงตามนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคนอ่านไพ่ให้ อุ๊ปส์ออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับไพ่ใบแรกนะครับที่ได้คือไพ่ราศี Virgo นะครับหรือว่าราศีกัน ภาพอาจจะกลับหัวนะครับต้องขออภัยด้วยเหมือนกัน ราศี Virgo หรือราศีกันเนี่ยเป็น ราศีที่พูดเป็นราศีธาตุดินนะครับ ซึ่ง พูดถึงชีวิตประจำวันพูดถึง ข้อมูลต่างๆชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตหรือว่าการลงทุนในส่วนของ อะไรที่มันจับต้องได้นะครับเช่น งานบ้านงานประจำหรือว่า อะไรที่มันเป็นรูทีนของเรานะครับอะไรเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับเดี๋ยวนี้จะมาขอไพ่เพิ่มนะครับว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับ เรานะครับคนที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ Virgo Ascendant นะครับ Ascendant ได้ไพ่ Ascendant เหมือนกันนะครับ โอเค พลังงานแรกที่เนช พลังงานแรกที่เนชจับต้องได้เลยนะครับณตอนนี้ เนช เนชขอข้อความเพิ่ม เนชไม่อยากพูดในสิ่งที่ เขายังไม่ได้บอกกับเรานะครับ โอเค โอเค นี่เป็นข้อความสำหรับ อันนี้เป็นข้อความเดี๋ยวนี้ขอ confirmation อันนี้เป็นข้อความสำหรับคนที่กำลังตามหารักครั้งใหม่นะครับ <coughs> สำหรับใครที่ตามหารัก <coughs> เนชขอโทษ <coughs> สำหรับใครที่ตามหารักครั้งใหม่นะครับ สำหรับใครที่ตามหารักครั้งใหม่ บุคลิกที่ชัดเจนของคนที่กำลังจะเข้ามา หรือว่าคนที่กำลังคุณกำลังเดทด้วยอยู่นะตอนนี้ <coughs> เขาอาจจะเป็นราศีกันนะครับหรืออาจจะมามีราศีกันในชาติหรือคุณอาจจะเป็นราศีกันนะครับแต่สิ่งที่คุณดึงคุณดึงดูดเลยก็คือ คนที่จะเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณหรือว่าคนที่จะคนที่คุณ กำลังจะเจอพบเจอหรือว่ากำลังจะค้นหาอะไรด้วยเนี่ย เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มาจากทางไกล เขาเป็นคนที่มาจาก ต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างภาษา และเราได้ยินว่าเขาเป็นคนที่ เป็น คนที่คุณจะเจอในชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นคนที่คุณเจอในชีวิตประจำวันแล้ว และ จะมาเจอคุณ เรารู้สึกได้ว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของกิจวัตรประจำวันใหม่สำหรับใครบางคน ถ้า สมมติ คุณเคย มีวิถีชีวิตปกติ ทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ออฟฟิศ แต่ว่าคุณเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ หรือคุณเปลี่ยนกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เรารู้สึกได้ว่าคุณเข้าสังคมใหม่ เรารู้สึกได้ว่าคนคนนี้จะเข้ามา หาคุณ ในชีวิตประจำวันของคุณ ในกิจวัตรที่คุณทำลงใหม่ เพราะว่าไพ่ Virgo หรือว่าไพ่ราศีกันย์พูดถึงอะไรที่เป็นงานอดิเรกด้วยเหมือนกัน เรารู้สึกเลยว่าคนคนนี้ เขาเข้ามาหาคุณในรูปแบบของเพื่อนก่อน และบวกกับ Solar Flare ด้วยเรารู้สึกเลยว่าพลังงานนี้ค่อนข้าง activate แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนในบุคลิกภาพของเขามากๆ ว่าเขามีท่าทีจะเข้ามาหาคุณ และสำหรับใคร ที่อยู่ในความสัมพันธ์ อันนี้เป็น confirmation จากคุณ ถ้าคุณเป็นราศีกันนะครับ หรือว่าเขาเป็นราศีกันก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่เป็นไร หรือว่าสำหรับใครที่มี สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ แล้วเขาเป็นราศีกัน และเขามาในรูปแบบของเพื่อนอันนี้เป็น confirmation นะครับว่า ว่าสิ่งที่เนชพูดไปกำลังจะเป็นจริงนะครับ และอีก confirmation หนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่า ในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณพบเจอเพื่อนใหม่เยอะๆ คุณพบเจอเพื่อนใหม่ในชีวิตประจำวันคุณเยอะๆ คุณมีการเปลี่ยนกิจวัตรประจำใหม่แล้วเจอเข้าสังคมใหม่ๆ เป็นเพื่อนใหม่ที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อน นะครับ message นี้เป็น message ของคุณ เนเจอร์เลข สอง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  เป็น confirmation จาก God เป็น confirmation จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่า สิ่งที่เนชพูดไปเป็นจริง เราจะมาฟัง message กันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ คนคนนี้เป็นคนที่แอบมองคุณชัดมากๆ เนชขนลุกมากๆ ได้ไพ่ perception นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักแล้วด้วยเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งคนคนนี้ส่องคุณ นะครับ เราได้ยินว่าส่องคุณในชีวิตประจำวัน และมันมันมัน มันมากกว่า มันมากกว่าการแค่แบบส่อง แต่ว่ามันในเชิงของแบบคุณรู้จักเขามาเยอะพอสมควร ไพ่ Ocean of Eternal Love นะครับ หรือว่ามหาสมุทรของความรักอันเป็นนิรันดร์ Ocean Eternal Love นะครับ Healing บวกไพ่ Perception คนคนนี้ที่คุณกำลังจะตามหาแล้วคุณกำลังจะเข้ามาใครฟัง message นี้นะครับ เป็น confirmation จากคุณอาจจะมีคนน้อยคนเพราะ message ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเนทไม่แคร์ว่า เนทไม่แคร์ว่าคนอาจจะฟังแค่แบบห้าสิบหรือร้อยคนเนทไม่แคร์แต่ว่าเนทต้องการถ่ายทอด message ให้มัน ตรงมากที่สุดเนทอยากจะบอกว่าคนคนนี้ เป็นคนที่คุณรู้จักแล้ว และเป็นคนที่เขาแอบมองคุณ ห่างๆนะครับ หลังจากที่คุณฟังคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าคุณจะฟังในคลิปวิดีโอในช่วงไหน แต่ช่วงที่เนชอัดนะตอนนี้เป็นช่วง Solar Eclipse นะครับ บวกกับ New Moon คนนี้ลักษณะท่าทางของเขา เขาเป็นคนที่ ดูดีภายนอกมากๆ เป็นคนที่ดูดีภายนอกมากๆ เราได้ยินว่าเป็นคนที่ครีเอทีฟมากๆ เป็นคนที่ glow up มากๆ เขาอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นคนที่เรียนด้านแบบ ครีเอทีฟหรือทำงานด้านครีเอทีฟนะครับ ถ้าคุณอยู่ในวงการนั้น หรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคนที่มีงานอดิเรกเป็นงานครีเอทีฟนะครับ เล่นดนตรี วาดภาพหรืออะไรเกี่ยวกับทำนองทำนองนั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เนชได้ยิน และ เดี๋ยวเนชจะขอขยายความว่าเขาเป็นคนยังไง เนชไม่ได้ตั้งหัวข้ออันนี้นะครับ เนชจะลงแบบ random มากๆ Exhaustive rigorous นะครับ โอเค คนนี้จะ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังเจออยู่นะ คนนี้นะ คนนี้จะเป็นคนที่รุกหนักมากๆ ในการเข้ามาหาคุณนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขายังไม่มา เขาก็จะจะเข้ามาเร็วๆนี้ นี่คือสิ่งที่เราได้ยิน เดี๋ยวเนสขอ confirmation จาก จากไพ่ก่อนว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา Cave Wish well โอเค เราอยากจะบอกว่าคนคนนี้หวังดีกับคุณมากๆ แล้วมีท่าทีว่าจะเป็นเพื่อนของคุณนะครับ เป็นคนที่เข้ามาที่แบบจริงใจมากๆนะครับ ได้ไพ่ทิวลิปนะครับ ทิวลิปเป็นดอกไม้ที่เราเวลาส่ง หาคนอื่นนะครับ เราแคร์ถูกไหม เวลาเอาเยี่ยมแบบคนไข้หรือไปให้คนที่เรารักอะไรเงี้ย มันคือดอกไม้แห่งการแคร์ถูกไหม และเราจะบอกว่าเขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณมากๆ เชื่อใจได้นะครับ คนคนนี้ เดี๋ยวเนจะขอ confirmation เพิ่มต่อ แล้วเนจะได้ยินว่าเป็นคนที่แคร์คุณมากๆ แล้วก็มาในรูปแบบของเพื่อน ถ้าสมมติว่าคุณยังยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้ แต่ว่าลองสังเกตว่ามีใครบางคนที่เขาจะ เข้ามาหาคุณแล้วเขาจะเหมือนแบบดูแลและใส่ใจคุณเป็นพิเศษ ซื้อของมาฝากให้นู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งเรารู้สึกได้ว่า คนคนนี้พลังงานค่อนข้างมั่นใจกับ ตัวคุณค่อนข้างพลังมั่นใจกับตัวเองแล้วว่า ว่าเขาชอบคุณและเขาเป็นคนที่ไม่กระอักกระอ่วน แล้วก็ไม่ awkward ในการเข้ามานะครับอันนี้คือสิ่งที่เนสได้ยิน และ เรารู้สึกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าได้ไพ่ breakthrough ได้มาการ extension แล้วก็ growth นะครับสำหรับใครบางคนที่ฟังอยู่ณตอนนี้เนสอยากจะบอกว่า ถ้าสมมติอันนี้เป็นอีก confirmation หนึ่งว่าที่คุณผ่านมาคุณกำลัง heal ตัวเองนะครับในเรื่องของความรัก คุณหา therapist คุณไปหาหมอจิตบำบัด คุณ heal ตัวเองผ่าน sound gong bath นั่งสมาธิ meditate สวดมนต์ หรือ heal อะไรก็แล้วแต่แบบว่าเยียวยา หรือว่าหยุดพักในเรื่องของ dating หยุดพักในเรื่องของการเดทการคบหาหรือว่าอะไรสักพักหนึ่ง อันนี้เป็น confirmation ว่าคนคนนี้จะเข้ามา แล้วก็มีลักษณะที่จริงใจกับคุณมากๆ และเป็นลักษณะท่าทีแบบที่ที่เนสเป็นคนบอกไปคุณตั้งแต่แรกเลยว่า เขาจริงใจแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเนสจะมาดูไพ่ทาโร่นะครับว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอเค เนสจะได้ยินว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะ หรือว่าในทางกลับกันเขาอาจจะเป็นคนที่ตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วเขาเป็นคนที่ popular มากไพ่ message นี้ชัดเจนมากๆนะครับว่าเขาเป็นคนที่ตัวเลือกเยอะด้วยไพ่ Seven of Cups นะครับ ตัวเลือกเยอะ option เยอะนะครับ รวมถึงตัวคุณด้วยเหมือนกัน แล้วก็เราได้ยินว่าคนนี้ค่อนข้าง popular และเป็น เป็นที่จับตาสำหรับใครหลายๆคน แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นมากๆ แล้วเราได้ยินว่าสำหรับ ใครถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ popular เป็นคนที่โดดเด่นนะครับ เราจะบอกว่าคนคนนี้มองคุณเพราะว่าคุณ hot แล้วก็ popular แล้วก็โดดเด่นมากๆ แล้วเขามองคุณว่าคุณมีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าคุณช่วงนี้สำหรับใครบางคน ถ้าสมมติว่ากำลังหิวแล้วกำลังไม่เดทใคร คุณมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าคุณกักความรักของตัวเองไว้เพราะว่ากลัว hurt นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก confirmation ด้วยอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาจะเข้ามาแล้วก็ชัดเจนมากๆ เขาเป็นพลังงาน masculine หรือพลังงานผู้ชายค่อนข้างสูงนะครับ พลังงานนี้ชัดเจนมากๆนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ เราอยากจะบอกว่า เราอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณก็ฮอตมากๆในสายตา ในสายตาคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ที่สำหรับเรารู้สึกว่าคนที่เป็นคู่ครองของคุณได้ไพ่ Eight of Wands นะครับเนสไม่โกหกไพ่จริงๆ คนที่เป็นคู่ครองของคุณหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยค่อนข้าง หวาดระแวงแล้วก็กลัวว่าเออคุณป๊อปมากๆคุณฮอตมากๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาบอก แต่สำหรับใครที่โสดนะตรงนี้คุณก็รู้อยู่นะครับว่าคุณเป็นคนฮอตแล้วก็จะลังมีคนเข้ามาชัดเจนมากๆนะครับด้วยไพ่ Eight of Wands นะครับบวกกับไพ่ ที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ พลังงานนี้คนที่จะเข้ามา นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกสำหรับใครที่ฟัง message นี้ แล้วก็บวกกับ Queen of Pentacles นะครับ หรือว่าราชินีเหรียญนะครับ เนทอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณฮอตแล้วก็ popular มากๆ ด้วยสิ่งที่แบบคุณ glow up นะครับ แล้วก็คุณทำการ heal ความรักมาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพลังงานนั้นมัน radiate มันส่องแสงสว่างนะครับ ก็ message มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าตรงไม่ตรงตรงไหน แล้วก็ได้ไพ่อีกอย่างหนึ่ง คุณอยู่ในไพ่ Hermit Mode นะครับ เราจะบอกว่าถ้าช่วงนี้คุณไม่ go out ไม่ออกไปข้างนอกนะครับ เราจะบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณเอง หรือปกติคุณออกไปข้างนอกเยอะ แต่ว่าคุณพักหลังคุณแบบเก็บตัวเองไว้อยู่คนเดียวนะครับ เราอยากจะบอกว่าจะมีคนมามอบมามอบมา offer ความรักให้นะครับ ด้วยไพ่ด้วยไพ่ Eight of Wands พลังงานแรงมากๆนะครับ Message ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ยินดีนะครับสำหรับใครที่กำลังจะมีความรักเข้ามาครั้งใหม่ๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย